สวัสดีค่ะ ปุ๋ยค่ะ สุชัญญานามาสุขาพันธ์ เป็นประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านเขาดินปลายทายเบรนส่วนบ้านนอก อยากจะเรียนเชิญ สมาชิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษา นักเรียนนักศึกษาภาคเกษตรกร สามารถที่จะมาเรียนรู้วิถีชีวิตที่บ้านเราได้นะคะ ที่ลำทับนี้ค่ะ ศูนย์เรียนรู้บ้านเขาดินนะคะ ไปทายแบรนด์ส่วนบ้านหนอกค่ะ ทีนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ครบวงจรนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าภาคการเกษตรปศุสัตว์ประมงครัวเรือนสิ่งแวดล้อมด้านพลังงานหลายๆอย่างนะคะ สามารถที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ถึงเป็นวิธีนะคะ สามารถเรียนรู้นอกห้องเรียนได้ตามธรรมชาติที่เรามีนะคะ
ครับครับ ครับ <laughs> ครับ
มึงผอมไปไหม
หอม
เด็กๆยกไป
นี่ทุเรียนเยอะ ห้ามย้ายที่
อันนี้ต้นพี่ปุ๋ยนี่เจออะไรนะเจอต้นเรียนรู้อะไรนะครับ
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านเขาดิน
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านเขาดินนะครับ
เออ มันต้องทำยังไงอะมันถึงจะได้สวยต้องถ่ายหลายจนเสร็จใช่ไหมแล้วก็มา